สวัสดีครับช่างเต่าบ้านหม้อครับ สวัสดีพี่ทวีศักดิ์ครับ นำแอมส่งมาให้ซ่อมจากจังหวัด จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัด จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็แอมรุ่นนี้จะประมาณนี้นะครับ ครับส่งมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ แพ็คมาเรียบร้อย เครื่องไม่เสียหาย เครื่องยังสมบูรณ์อยู่ครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่ทวีศักดิ์นะครับ ที่ไว้วางใจ ส่งแอมมาให้ซ่อมไว้ให้ช่างเต่าดูแลครับผม สวัสดีครับ